สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองอีกครั้ง ขอเรียกตัวเองว่าเต้ยเหมือนเดิมนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ตอนนั้นผมได้ไปเที่ยวทริปเดินป่าที่อุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่ง ผมเป็นคนชอบเที่ยวธรรมชาติมากครับ โดยเฉพาะการเดินป่าค้างแรม ผมจะชอบไปดื่มกับเพื่อนๆ ตอนที่ตั้งแคมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นช่วงเวลาพักผ่อนตอนกลางคืนก่อนนอนครับ แล้วมันก็มีธรรมเนียมส่วนตัวของผมอย่างหนึ่ง เวลาไปดื่มในป่ากับเพื่อนๆครับ คือผมจะรินเหล้าไว้แก้วหนึ่ง หรือบางทีก็จะเทลงพื้นหนึ่งจอก เพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลป่าแถวนั้นครับ ทำแบบนี้มาตลอด ไม่เคยมีปัญหาอะไร วันนั้นเป็นคืนที่สองของการเดินป่าครับพวกผมตั้งแคมป์กันอยู่ข้างลำธารเล็กๆ บรรยากาศเงียบสงบมากครับ มีแค่เสียงน้ำไหลกับเสียงจิ้งหรีดเลไล หลังจากที่พวกผมกินข้าวเย็นเสร็จ พวกเราก็เริ่มก่อกองไฟ แล้วก็เริ่มตั้งวงเหล้ากันครับ คืนนั้นผมพกเหล้ากันพื้นบ้านไปขวดหนึ่ง สีมันจะออกเหลืองอำพัน กลิ่นหอมเฉพาะตัวครับ ผมรินใส่แก้วแล้วก็ยื่นให้เพื่อนๆ ส่วนตัวผมเองก็รินใส่แก้วอีกใบแล้วก็ยกแก้วที่ตั้งใจจะเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางขึ้นมาครับ พร้อมกับพูดออกไปเบาๆว่า วันนี้พวกเราขออนุญาตมาพักพิงในป่าแห่งนี้นะครับ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางโปรดคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากนั้นผมก็ค่อยๆเทเหล้าลงพื้นดินข้างๆต้นไม้ใหญ่ครับ ตามธรรมเนียมที่ทำมาโดยตลอด แต่แล้วจู่ๆลมก็พัดเข้ามาวูบใหญ่ จนเปลวไฟในกองมันลู่ไปด้านหนึ่งแล้วก็มีเสียงดังแกรกๆ เหมือนกิ่งไม้เล็กๆหัก ดังมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆแคมป์ของเราครับ พวกผมทุกคนหันควับไปมองทันที เพื่อนคนหนึ่งก็ถามขึ้นมาว่า เสียงอะไรวะ ผมก็เลยตอบไปว่าสงสัยเสียงลมพัดมั้ง แต่ในใจของผมก็รู้สึกแปลกๆครับ เพราะเสียงมันดูไม่ใช่แค่กิ่งไม้หักธรรมดาธรรมดา มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นครับพวกเราก็นั่งเงียบกันไปพักหนึ่ง ไม่มีใครพูดอะไร บรรยากาศมันดูอึมครึมขึ้นมาทันทีครับ ความสนุกที่เคยมีมาก่อนหน้านี้มันหายไปหมด แล้วจู่ๆ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกรอบครับ แต่คราวนี้มันชัดมากกว่าเดิม มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเดินวนอยู่รอบๆเต็นท์ของเราครับ เดินช้าๆเหมือนลากอะไรบางอย่างไปด้วยครับ เสียงดังแกลก แกลกแกลก ผมหันไปมองหน้าเพื่อนๆทุกคนหน้าถอดสีไปหมดแล้วไม่มีใครกล้าขยับตัวเลย ผมเลยลองพยายามทำใจดีสู้เสือครับ แล้วก็ตะโกนออกไปว่าใครอยู่แถวนั้นออกมาคุยกันดีๆ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆครับ มันมีแต่เสียงเดินรากอะไรบางอย่างที่ยังคงดังอยู่รอบๆครับ แล้วจู่ๆเสียงเดินนั้นก็หยุดลงตรงพุ่มไม้ด้านหลังที่ผมเทเหล้าเมื่อกี้เลยครับ พวกผมมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แล้วพวกเราก็ได้ยินเหมือนเสียงหอบ เหมือนมีอะไรบางอย่าง กำลังหอบหายใจอยู่ในพุ่มไม้ตรงนั้นเลยครับ เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนมันกำลังเข้ามาใกล้เรามากขึ้น ผมมองไปที่แก้วเหล้าที่วางอยู่ข้างกองไฟ แก้วเปล่าที่ผมเพิ่งเทเหล้าลงไปเมื่อกี้ ภาพที่เห็น มันเหมือนแก้วนั้นกำลังมีไอน้ำเย็นๆลอยออกมาจากปากแก้วครับ แล้วก็มีคราบอะไรบางอย่างคล้ายๆคราบน้ำเกาะอยู่รอบปากแก้วเลยครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันไม่มีเลย ผมรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ปกติแล้ว สิ่งที่กำลังหอบหายใจอยู่ตรงนั้น มันกำลังเข้ามาหาพวกเราแล้วครับ เสียงหอบที่ดังอยู่ ตอนนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆ จนมันใกล้เข้ามาทุกที หัวใจผมเต้นแรงมาก ส่วนเพื่อนๆก็ตัวแข็งทื่อไปหมด ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัวเลยแม้แต่น้อย จู่ๆลมก็พัดแรงอีกครั้ง และคราวนี้แรงมากกว่าเดิม จนเปลวไฟในกองที่กำลังลุกโชนอย่างรุนแรง มันลู่ไปอีกด้านหนึ่งอย่างรวดเร็ว และในจังหวะที่ไฟมันลู่ไปนั่นเอง ผมก็ได้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ที่มีรูปร่างคล้ายคน แต่มันผอมแห้งจนน่าตกใจ มันยืนอยู่ตรงพุ่มไม้ที่เป็นต้นกำเนิดของเสียงแปลกๆเมื่อครู่ มันยืนนิ่งสนิท เหมือนกำลังจ้องมองมาที่พวกเราอย่างไม่วางตา ในตอนนั้นเอง เสียงหอบที่เคยได้ยิน มันก็ผันเงียบลงในทันที ความเงียบเข้าปกคลุมแทนที่ เป็นความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงใดๆทั้งหมด พวกผมทุกคนนั่งนิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆเลยครับ ผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังตึกตึกตึกมันดังจนผมคิดว่าเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆคงจะได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจนด้วยซ้ำ ความกลัวมันก่อกินไปทั่วทั้งตัว จนผมเริ่มรู้สึกชาไปหมดทั้งร่างแล้วครับ แต่ทันใดนั้นเอง เงาตะคุ่มตะคุ่มมันก็เริ่มขยับ มันก้าวเท้าออกมาจากพุ่มไม้ช้าๆ ก้าวเข้ามาใกล้กองไฟของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวที่มันเดิน ผมรู้สึกได้ถึงความเบาหวิว ราวกับร่างนั้นแทบจะไม่มีน้ำหนักเลยแม้แต่น้อย จนมันมายืนอยู่ห่างจากพวกเราเพียงไม่ถึงสิบก้าว แสงจากกองไฟไปกระทบเงาร่างนั้นพอดี ทำให้พวกเราได้เห็นรูปร่างมันชัดเจนยิ่งขึ้นครับ มันคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ผอมมาก ผอมจนเห็นกระดูกซี่โครงเลย ผมของเธอยาวและสีดำสนิท ปิดบังใบหน้าส่วนใหญ่ของเธอเอาไว้ เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่มันขาดเวินดูเก่าและสกปรกมากๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนหัวลุกที่สุดก็คือ ผิวของเธอครับ มันซีดขาว ราวกับศพที่ไร้ชีวิตชีวา แล้วก็มีรอยช้ำสีม่วงคล้ำไปทั้งตัว เหมือนคนที่ถูกทุบตีมาอย่างแสนสาหัส เธอคนนั้นยืนนิ่งๆอยู่อย่างนั้น จ้องมองพวกเราแบบไม่กระพริบตา ราวกับต้องการจะกลืนกินพวกเราลงทั้งหมด แล้วจู่ๆ เธอก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ผมที่เคยปิดบังหน้าค่อยๆเผยให้เห็นดวงตาของเธอครับ มันกลวงโบเป็นเบ้าลึกๆ สีดำสนิท ราวกับไม่มีลูกตาอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่ผมก็รู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องมองพวกเราอยู่ตลอดเวลา แล้วเธอก็ยิ้มครับ รอยยิ้มที่น่าขนลุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต ปากของเธอฉีกกว้างออกไปอย่างน่ากลัว เผยให้เห็นฟันสีดำๆและแหลมคมผิดปกติจากคนทั่วไป แล้วเธอก็ส่งเสียงหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะนั้นแผ่วเบา แต่กลับเย็นยะเยือกจนผมรู้สึกว่ามีใครเอาน้ำแข็งมาลูบที่หลังผมเลย เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนสะท้อนไปทั่วป่า แล้วเธอก็ยื่นมือที่ผอมแห้ง เล็บยาวดำคล้ำผิดปกติ ชี้มาที่ผมครับ นิ้วที่ผอมจนเห็นกระดูก มันชี้ตรงมาที่ผมอย่างเจาะจง แล้วก็ส่งเสียงกระซิบเบาๆ แต่ผมได้ยินมันชัดเจนมากครับ มันกระซิบว่า เหล้าของข้า เสียงนั้นเย็นยะเยือก เหมือนมีลมพัดผ่านตัวผมไปทั้งร่าง จนผมรู้สึกตัวชาไปหมด ผมมองไปที่แก้วเหล้าเปล่าๆที่วางอยู่ข้างกองไฟ แล้วก็มองกลับไปที่ดวงตาลึกโบของเธออีกครั้ง ในตอนนั้นเอง ผมก็เข้าใจแล้วครับว่าสิ่งที่ผมเทลงไปในพื้นเมื่อกี้ มันไม่ใช่แค่การเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางธรรมดาครับ มันคือการปลุกบางสิ่งบางอย่างที่กำลังหลับไหลให้ตื่นขึ้นมา และสิ่งที่มันต้องการ มันไม่ใช่แค่เหล้าหนึ่งจอก แต่มันเป็นอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้นครับ บางสิ่งที่พวกผมต้องชดใช้สำหรับการไปรบกวนมันครับ พวกผมตัวแข็งทื่อกันไปหมด บรรยากาศรอบข้างมันกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ผีตัวนั้นยังคงจ้องมองมาที่พวกเราแบบไม่วางตา ดวงตาที่กวงโบของเธอมันเหมือนจะดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในความมืดอันไร้ที่สิ้นสุด ผมมองไปที่แก้วเหล้าเปล่าที่วางอยู่ข้างกองไฟอย่างเลื่อนลอย แล้วก็เหลือบไปมองที่เพื่อนๆทีละคน ทุกคนหน้าซีดเผือด ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ผมรู้เลยว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้คงไม่รอดแน่ๆครับต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแต่จะทำอะไรได้ล่ะในสถานการณ์ที่สิ้นหวังไร้ทางออกเช่นนี้ จู่ๆภาพหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของผมอย่างกระทันหันครับ เป็นภาพตอนที่แม่เคยสอนผมว่า เวลาที่เราเจอสิ่งลี้ลับที่ไม่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามให้ตั้งสติให้มั่น แล้วนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ หรือสิ่งที่เราเคารพบูชา แล้วให้พูดขอขมาด้วยความจริงใจครับ ผมเลยตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนั้น แล้วก็ค่อยๆพนมมือขึ้นเหนือหัวใจผมภาวนาถึงพระคุณแม่ที่เลี้ยงผมมาตลอดชีวิต ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองผมมาตลอด และกราบขอพรให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ผมหลับตาลงช้าๆ พยายามควบคุมลมหายใจที่สั่นพร่าแล้วก็พูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือครับ ข้าพเจ้านายเต้ยและเพื่อนๆทุกคน ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาป่าแห่งนี้ รวมไปถึงท่านผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเราด้วยครับ หากพวกข้าพเจ้าได้ล่วงเกินหรือกระทำการใดๆที่ไม่สมควรไป ไม่ว่าจะเป็นการกระทำโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม พวกข้าพเจ้าขอกราบอโหสิกรรมด้วยครับ ขอโปรดอภัยให้พวกข้าพเจ้าด้วยครับ พวกข้าพเจ้าจะไม่มาลบหลู่หรือรบกวนป่าแห่งนี้อีกแล้วครับ ทันทีที่ผมพูดจบ ผมก็ได้ยินเสียงลมวูบใหญ่แรงกว่าทุกครั้งที่เคยผ่านมาจนน่าตกใจครับ จนไฟในกองที่เคยลุกโชนอย่างรุนแรง มันลุกขึ้นมาสูงลิ่วราวกับจะพุ่งชนท้องฟ้า แล้วก็ดับวูบลงไปในทันทีอย่างสิ้นเชิงครับ ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวผม จนพวกเรามองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่น้อย ทุกคนกรีดร้องด้วยความตกใจและหวาดกลัว ผมเองก็สะดุ้งสุดตัวเหมือนกันครับ ในความมืดนั้นผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพัดผ่านหน้าผมมาอย่างรวดเร็วเกินกว่าจะรับรู้ได้ทัน แล้วก็ได้ยินเสียงแผ่วๆคล้ายเสียงถอนหายใจยาวๆที่ค่อยๆหายไป หลังจากนั้นความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง มันเงียบสนิท เงียบจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจของตัวเองเต้นระรัว ผมพยายามลืมตาขึ้น แต่ก็ยังคงมืดสนิท เหมือนอยู่ในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดและปราศจากแสงใดๆเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ อาจจะแค่ไม่กี่วินาที แต่สำหรับพวกผมแล้ว มันรู้สึกเหมือนเป็นชั่วนิรันดร์เลยครับ แล้วจู่ๆแสงจันทร์ก็ส่องลงมาครับ เป็นแสงสว่างเดียวที่ส่องลงมาพอดีกับกลางแคมป์ของเรา ทำให้พวกผมมองเห็นกันและกันได้อย่างชัดเจนครับ เพื่อนๆทุกคนยังคงนั่งนิ่ง ตัวสั่นเทาด้วยความตกใจและหวาดกลัว ผมค่อยๆหันไปมองที่พุ่มไม้ ตรงที่ผีตนนั้นเคยยืนอยู่ครับ แต่คราวนี้ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วครับ หายไปหมดแล้ว ไม่มีแม้แต่เงา ไม่ปรากฏเสียงหอบที่น่ากลัว ไม่มีเสียงเดินลาก ทุกอย่างกลับสู่ความสงบเงียบตามปกติของป่าครับ เหมือนกับว่า เรื่องทั้งหมดเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยครับ พวกผมใช้เวลาอีกพักใหญ่กว่าจะตั้งสติได้ และคืนนั้นไม่มีใครกล้าหลับครับ นั่งเฝ้ากองไฟกันตลอดทั้งคืนอย่างระแวง จนกระทั่งรุ่งเช้า พวกผมก็รีบเก็บของแล้วเดินทางออกจากป่าทันทีครับ ไม่คิดจะกลับไปที่นั่นอีกเลย เหตุการณ์ในครั้งนั้นมันทำให้ผมเรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยครับ มันทำให้ผมรู้ว่าสิ่งลี้ลับในโลกนี้มีอยู่จริง แล้วเราไม่ควรไปรบกวนหรือลบหลู่สิ่งเหล่านั้นเลยครับ ธรรมชาติเองก็มีพลังอำนาจ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาอยู่เสมอครับ การที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ โดยเฉพาะในป่าที่ยังคงบริสุทธิ์ เราควรจะมีความเคารพและความระมัดระวังให้มากที่สุด ควรจะศึกษาธรรมเนียมประเพณีของแต่ละพื้นที่ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดครับ การที่เรารอดออกมาได้ในวันนั้น ผมคิดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆครับ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากการตั้งสติ การขอขมาด้วยความจริงใจ และการที่เราได้รับความเมตตาจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับ หลังจากวันนั้น ผมก็ยังชอบเดินป่าอยู่ แต่ทุกครั้งที่ไป ผมจะระมัดระวังตัวเองให้มากยิ่งขึ้น และไม่เคยลืมที่จะเคารพและบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นั้นๆเลยครับ และที่สำคัญ ผมไม่เทเหล้าลงพื้นอีกแล้วครับ